ระวังหัวใจไว้หน่อย จะเตือนเอาไว้สักหน่อย คนดีมีไม่เยอะระวังหัวใจไว้หน่อย จะเตือนเอาไว้สักหน่อย คนดี
เข้าไม่ได้นะคะ
มีไม่เยอะ
พนักงานท่านนี้ขอพบเจ้าชายให้ได้เพคะ
เจ้าชาย
ใช่ อินิชานคือเจ้าชายแห่งรัฐนาวิสตาน
อีนี่ฉันชื่อซาฟารีเป็นเลขาส่วนพระองค์ของเจ้าชาย
เจ้าชายอับดุล ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
หญิงรู้จัก
รู้จัก
ชายรู้จัก
รู้จัก
อืม ท่านคือเจ้าของรีสอร์ทที่เจ้าทำงานอยู่นะครับ
ขอบใจมากคุณสู้เชิญ
นะคะ นี่ นี่เล่นอะไรกันอยู่คะเนี่ย เจ้าของรีสอร์ทอยู่ที่ไหนผู้บริหารอยู่ที่ไหนฉันต้องการพบเดี๋ยวนี้
อืม คุณนิด ทำไมเป็นคนเข้าใจอะไรยากอย่างนี้ อินิชันเจ้าชายอับดุล ได้เทคโอเวอร์รีสอร์ทแห่งนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ชัดเจนแล้วหรือยัง
เป็นไปไม่ได้ เป็นเจ้าชาย ทำไมพูดเหน่อล่ะ
ก็สมัยเด็กๆอินิชันลี้ภัยสงครามมาซ่อนตัวอยู่แถวบางปลามา ถ้าจะติดสำเนียงพวกนี้มาบ้างเนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องแปลก แล้วคุณก็ไม่ต้องมาอึ้งด้วย ทำไม อยากเจออินิชันมีธุระอะไร แล้ว นี่ทำไมไม่ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายไป
ขอโทษนะคะ คือฉัน เอ่อเอ่อคือหม่อมฉัน มาทำงานตามตำแหน่งของหม่อมฉัน ไม่ใช่มาเป็นลูกน้องที่ใครจะมาชี้นิ้วสั่งได้ตามใจชอบ หม่อมฉันขอลาออกเพคะ
ซึ่งคุณไม่ข้อลาออกอินิชันก็จะให้ออกอยู่แล้วเชิญ
นี่เจ้าชายอับดุลเนี่ยเจ้าของรีสอร์ท ถวายบังคมเพคะ
ไม่ต้องพิธีรีตองอะไรมากหรอกเพราะว่าอินิชาไม่ได้เป็นคนทื่อตัวอะไร คุณก็คือคุณแพทพนักงานไม่ใช่ไหม
ค่ะ
ดี อินิชันกำลังคิดอยู่ว่าจะให้คุณไปทำงานกับผู้ช่วยผู้จัดการของชาติ
เจ้าชายหมายถึงยายป้ามหาภัยนั่นเหรอเพคะ เออหม่อมฉันหมายถึงคุณป้าที่ระเบียบจัดๆเหรอเพคะ
ใช่
ไม่ต้องไปสนใจหรอกยายแพทเพราะว่ายังไงฉันก็ลาออกจากที่นี่แล้วไปเถอะ
โอ้ คุณพิชนิกา ประวัติการทำงาน ข้าวสะอาด ไม่เคยทำงานที่ไหนเลยโอ้ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ย คุณกับชานก็อายุไล่เรียกกัน แต่ชานเป็นถึงเจ้าของรีสอร์ท แต่คุณ ยังแบมือข้อเงินพ่อแม่อยู่เลย ไปเรียนจบเมืองนอกเมืองนากลับมา ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน มีแต่สวย รัด แล้วก็ชัดไปวันๆ
นี่คุณ เอ้ย เจ้าชายไหมคะ ที่พูดเนี่ยไม่เป็นการดูถูกหม่อมฉันเกินไปเหรอเพคะ
แล้วมีอะไรบ้างที่นิชานไม่ได้พูดความจริง ถ้าคุณคิดจะมารับเงินเดือนเป็นแสน ก็อย่าหวังว่าจะได้ทำงานสบายๆเพราะอินิชานได้เตรียมงานไว้สำหรับคุณเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณสู้ไม่ไหว ก็กลับไป เชิญ <laughs>
ไม่กลับ เจ้าชายจะไม่มีวันได้ดูถูกฉันอีก ฉันจะทำงานทุกอย่าง ตามที่ท่านต้องการ จะให้ไปบุกน้ำลุยไฟ ฉันก็จะทำ
โอ้ my god ทุกอย่างแน่นะ
แน่ เชิญรับสั่งมาเลยเพคะ
ได้ เดี๋ยวเจ้าชายอับดุลจัดให้ครับพี่น้อง <laughs>
งามแสนงามอย่างหยดย้อย งามแม้การที่ห้อยเงื่องในดิ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่แพทเองนะคะ
อ๋อ ครับสวัสดีครับคุณแพทครับ <laughs> เป็นไงบ้างครับที่รีสอร์ทสบายดีไหมครับถ้ามีอะไรติดขัดแล้วก็บอกผมได้ทันทีเลยนะครับ
ก็นี่ไงคะแพทถึงได้โทรมา คือ แพทไม่เข้าใจอะค่ะ ไหนลุงจ่าบอกว่า ลุงจ่าเป็นเจ้าของรีสอร์ทไงคะ แล้วทำไมอยู่ดีๆ มีเจ้าชายอาหรับที่ไหนก็ไม่รู้มาอ้างตัวเป็นเจ้าของรีสอร์ทแถมจิกหัวใช้แพทกับยายหนูอิทอย่างโหดเลยอะ
เออเด็กเจ้าชายอาหรับเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วตกลงใครเป็นเจ้าของรีสอร์ทกันแน่คะ
โอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณแพทผมว่ามันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คให้อีกทีครับ
แพทว่าไม่ต้องเช็คแล้วค่ะ เพราะแพทตัดสินใจละว่าแพทจะชวนยายหนูอิทกลับกรุงเทพแล้ว
อ๋อเดี๋ยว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 ครับคุณแพทคุณแพทคือ ฮะ อืม เจ้าชายอาหรับไหนวะ
ใช่จ้ะ หนูนี่แหละที่ปลอมตัวเป็นเจ้าชายอับดุล มาคอยสั่งสอนคุณหนูอีทไงจ๊ะ
น้อย ฉันก็คิดไว้แล้วเชียวว่ามันดูแปลกๆฮะแกนะแกไอ้หนูเกือบทำให้ฉันโดนถอนงอกไปแล้วรู้หรือเปล่า
<laughs> ช่วยไม่ได้ ก็อยากจะดูถูกหนูดีนักนี่ก็ต้องโดนหนูสั่งสอนซะบ้าง และอีกอย่างนะพ่อ ถ้าอนาคตคุณหนูอีทอยากจะมาเป็นเมียของหนูอะนะ ก็ต้องดูแลรีสอร์ทของหนูได้ไม่ใช่ทำอะไรไม่เป็นเลยสักอย่าง แล้วถ้าพ่อกับแม่เนี่ยตายไป รีสอร์ทเราไม่เจ๊งเหรอพ่อ
อืมใช่เว้ย พอดูท่าแล้วพ่อกับแม่ก็คงจะอยู่อีกไม่นานแล้วลูกเอ้ยเพราะว่าเฮ้ย นี่แกแช่พ่อกับแม่แล้ววะไอ้ไอ้ลูกหมา
เออ เปล่านะจ๊ะพ่อ แต่หนูพูดจริงๆ คุณหนูอีเนี่ยถูกเลี้ยงมาอย่างสบายถ้าไม่เจออะไรแบบนี้ซะบ้างนะ อีกหน่อยจะมาดูแลครอบครัวเรายังไงล่ะจ๊ะ ก็เลยต้องถูกหนู สั่งสอนทางอ้อมไงจ๊ะ
เออดีก็ดีแม่พ่อก็คิดว่า
อืมเอามานี่เอามานี่เอามานี่เออนี่นี่แกอยากจะทำอะไรแกก็ทำไปเลยนะ แต่ว่าอย่าให้มันมากเกินไปรู้ไหมเพราะยังไงเนี่ยคุณหนูอีทก็เป็นลูกสาวของท่านผู้บัญชาการ เออแล้วอย่าลืมโทรบอกท่านล่ะไม่งั้นเดี๋ยวซวยกันทั้งบ้านนะแกนะ
จ้าแค่นี้นะจ๊ะ คุณหนูอีท จะต้องได้รับบทเรียนอย่างหนัก จาก เจ้าชายอับดุล <laughs> ชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรื่องดำรงเพราะทุกคนทั้งหลาย
เยอะให้มากมายอย่าคิด